จากการพิจารณาภาพยันต์ที่แนบมาอย่างละเอียด นี่ไม่ใช่ยันโบราณที่เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปในแผ่นเดียว แต่มีลักษณะเป็นการนำองค์ประกอบของยันหลายชนิด และสัญลักษณ์ต่างๆ มารวมกันคล้ายกับเป็น ยันรวมศาสตร์ ที่ผู้เขียนได้ออกแบบขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะตัว อย่างไรก็ตาม เราสามารถวิเคราะห์ความหมายของแต่ละส่วนประกอบและสรุปพุทธคุณโดยรวมได้ดังนี้ครับ การวิเคราะห์ความหมายขององค์ประกอบต่างๆ ในยัน ยันนี้ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ซึ่งมีความหมายในตัวเองดังนี้ หนึ่ง สัญลักษณ์สุริยัน จันทรา พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอาทิตย์ ซ้ายบน เป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจบารมีความเจริญรุ่งเรือง ความยิ่งใหญ่ การปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และความมืดมิด เปรียบเสมือนแสงสว่างที่นำทางชีวิต พระจันทร์ขวาบน เป็นสัญลักษณ์ของเสน่ห์เมตตามหานิยม ความนุ่มนวลเยือกเย็น ใครเห็นก็รัก ใคร่เอ็นดู เป็นที่รักของคนและเทวดา สอง มีด หมอคู่ ซ้ายขวา สัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดในยันนี้คือ มีดหมอ มีดมอ สองเล่มขนาบข้าง ซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังที่มีอานุภาพสูงมากในศาสตร์ไทย ความหมายใช้สำหรับป้องกันภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำ สิ่งอับมงคลต่างๆ ขับไล่เสนียดจันไร ป้องกันภัยอันตรายจากศาสตราวุธ และยังใช้ทำน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลได้อีกด้วย การมีมีดหมอถึงสองเล่ม เป็นการเน้นย้ำด้านการป้องกันอย่างสูงสุด สาม อักขระขอม และหัวใจพระคาถา ตรงกลาง ยอดสุด คือยันอุณาโลม ยุนาโลม หมายถึงเส้นทางสู่พระนิพพาน การหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง อักขระขอม เป็นหัวใจพระคาถา หลายบทซึ่งเป็นแก่นของคาถานั้นๆ อักขระแถวบนบนอาจเป็นหัวใจพระไตรปิฎก มะอะอุ หรือหัวใจพระรัตนตรัย อิสวาสุ ซึ่งเป็นคาถาครอบจักรวาล อักขระที่เขียนว่า เอ ไอ เอช ยู เอ็ม เป็นการลงคาถาเฉพาะทาง เอช ยู เอ็ม อ่านว่าหุม เป็นเสียงสิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ มีพลังทางด้านการคุ้มครองป้องกันและอำนาจ ยันพระเจ้าห้าพระองค์ ด้านล่างกลาง สัญลักษณ์ P ห้าตัวเรียงกัน น่าจะแทนคาถานะโมพุทธายะ ซึ่งเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ครอบจักรวาล ดีเด่นในทุกๆด้าน ทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดป้องกันภัย สี่ ยันตัวเลข ฝั่งซ้าย ตัวเลข เก้าหนึ่งหกเก้า และ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เป็นการนำศาสตร์ตัวเลขมาใช้ในยัน มีความเชื่อว่าเป็นการเสริมดวงในด้าน โชคลาภการเงิน การค้าขาย และความสำเร็จต่างๆ ห้า สัญลักษณ์อื่นๆ ดวงดาว แถวดาวที่อยู่ใต้พระอาทิตย์และพระจันทร์ อาจหมายถึงการหนุนดวงชะตา หรือบริวารมากมาย ข้างขึ้น ข้างแรม ตรงกลางล่าง การใส่สัญลักษณ์ข้างขึ้นข้างแรม เป็นการบ่งบอกถึงการควบคุม หรือการมีผลตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาใดก็ตาม อักษรไทย การมีคำว่า อะ มิ อัว คะ สิบ ปรากฏอยู่เป็นไปได้ว่า อาจเป็นคำย่อของคาถา หรือเป็นโค้ดลับเฉพาะที่ผู้เขียนทราบความหมาย สรุปพุทธคุณโดดเด่นของยันนี้ เมื่อนำความหมายทั้งหมดมารวมกัน สามารถสรุปพุทธคุณที่โดดเด่นของยันผืนนี้ได้ดังนี้ พุทธคุณที่โดดเด่นที่สุดคือ มหาอุดคงกระพันชาตรีและป้องกันสรรพภัย คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดป้องกันภัย โดดเด่นที่สุด อิทธิฤทธิ์จากมีดหมอคู่ที่เป็นสัญลักษณ์หลักของยันนี้ มีอานุภาพสูงมากในการป้องกันศาสตราวุธ ภูตผีปีศาจคุณไสยและพยันตรายทั้งปวง เรียกได้ว่าเป็นเกราะป้องกันชั้นเลิศ เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ ได้รับอิทธิพลจากพระจันทร์และยัน พระเจ้าห้าพระองค์ ทำให้เป็นที่รักใคร่เมตตา แก่ผู้ที่ได้พบเห็น การเจรจาค้าขายราบรื่น มหาอำนาจบารมี พุทธคุณจากพระอาทิตย์ ช่วยเสริมสร้างบารมี และอำนาจให้ผู้ครอบครองเป็นที่น่าเกรงขาม โชคลาภและความสำเร็จ อิทธิพลจากยันตัวเลข ช่วยเสริมดวงในด้านการเงินการเสี่ยงโชค และความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยสรุป ยันนี้เป็นยันที่ถูกออกแบบมาอย่างครอบคลุม ครอบจักรวาล เพื่อหวังผลทั้งในด้านการป้องกันอันตรายอย่างเข้มข้น ควบคู่ไปกับการเสริมเสน่ห์เมตตา โชคลาภและบารมี เรียกได้ว่าเป็นการรวมศาสตร์หลายแขนงไว้ในที่เดียว โดยเน้นพุทธคุณด้านการป้องกัน เป็นหัวใจสำคัญที่สุด